คลิปนี้จะอธิบายวิธีการคีย์เลขประเภทลากบนกับลากล่างนะคะ ซึ่งก็คือฟังก์ชันที่จะช่วยสร้างเลขสองตัวบนกับสองตัวล่างนะคะ ถ้าลากบนก็จะช่วยสร้างเลขสองตัวบนนะคะ ถ้าลากล่างก็จะช่วยสร้างเลขสองตัวล่าง เพียงแต่ว่าจะช่วยให้คีย์ได้รวดเร็วขึ้นสำหรับคนที่ชอบเล่นเป็นเลขชุดนะคะ เช่นเปลี่ยนเฉพาะตัวหน้านะคะ แล้วตัวหลังเป็นเลขศูนย์ถึงเก้า หรือว่าเปลี่ยนเฉพาะตัวหลังนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวหน้าศูนย์ถึงเก้านะคะ ก็คือเรียกว่าลากเลขให้นั่นเองนะคะ ก็เป็นมีลากบน ลากบนก็จะเป็นแบบสร้างเลขชุดของสองตัวบนนะคะ ถ้าลากล่างก็คือเป็นสร้างเลขชุดของสองตัวล่างนะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนเลขนะคะ ตัวหลังกับตัวหน้าเป็นศูนย์กับเก้าถึงเก้านะคะ ตัวหลังเนี่ยเป็นตัวหลังหรือตัวหน้าเนี่ยปักตำแหน่งเอาไว้ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะท่านสามารถเข้าไปอ่านวิธีการใช้งานและก็ความหมายของเลขลากบนกับลากล่างได้นะคะ ที่เว็บไซต์ Qsofttech ดอท คอม นะคะ เข้าไปที่หัวข้อวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็เลือกไปที่เมนู Mahalotto ตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงหัวข้อการคีย์ยอดรับนะคะ เข้าไปที่เมนูคีย์ยอดรับลากบนกับลากล่างได้เลยนะคะสามารถเข้าไปแล้วก็จะมีวิดีโอสอนวิธีการใช้งานด้านบนนะคะ สามารถ เพลย์ แล้วก็ดูเปิดเสียงนะคะ ปรับตั้งคุณภาพของวิดีโอนะคะ เพลย์ฟังก่อนได้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะ ก็จะบอกว่าเริ่มเข้าเมนูไปคีย์ยอดรับได้อย่างไรนะคะ ก็กดที่ปุ่มเข้าพอล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ ก็กดปุ่มบันทึกยอดรับได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ท่านนะคะ ลองดูคลิปวิดีโออธิบายวิธีการจัดการเล่มโพยก่อนนะคะ จะอธิบายถึงวิธีการเพิ่ม ลบแก้ไขค้นหาเล่มโพย แล้วก็จัดการรายการภายในเล่มโพยนะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งก่อนที่เราจะทำการคีย์เลขแต่ละประเภทเนี่ย จะต้องมาทำการเพิ่มเล่มโพยก่อน หรือไม่ก็เลือกเล่มโพยที่มีอยู่แล้วเพื่อนำมาคีย์ต่อนะคะ จะสังเกตเห็นว่าในตารางพอเราเข้ามาในบันทึกยอดรับจะมีจะมีเล่มโพยอยู่นะคะ ทั้งหมดยี่สิบแปด เล่มแล้วตอนนี้นะคะ แสดงว่าในในตอนนี้เราเคยเพิ่มเล่มโพยมาแล้วนะคะ ซึ่งเล่มโพยก็จะมีเลขที่เล่มโพย ชื่อผู้ส่งโพยนะคะ แล้วก็เลขที่อ้างอิงเล่มผู้ส่งนะคะ ท่านสามารถเลือกนะคะ เล่มที่ต้องการขึ้นมาโดยค้นหาจากเลขที่เล่มชื่อผู้ส่งโพย หรือว่าเลขที่อ้างอิงเล่มของผู้ส่งโพยเนี่ยนะคะ ค้นได้นะคะ สมมุติว่าเราจะค้นหาเล่มของคนที่ชื่อผู้ส่งโพยชื่อเด่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเล่มโพยบอกอยู่ว่ามีเล่มที่เก้ากับยี่สิบนะคะ ท่านต้องการที่จะคีย์ต่อเล่มไหนก็เลือกเล่มนั้นเข้าไปคีย์ต่อได้เลย หรือว่าถ้าต้องการเพิ่มเล่มใหม่ก็กดปุ่มเพิ่มเล่มใหม่นะคะ แล้วก็เลือกผู้ส่งโพยได้นะคะ ซึ่งผู้ส่งโพยตรงนี้เนี่ยต้องทำการเพิ่มข้อมูลผู้ส่งโพยในข้อมูลหลักด้านซ้ายตรงนี้จะมีให้เพิ่มผู้ส่งโพยอยู่ให้เพิ่มก่อนที่จะทำการเพิ่มเล่มโพยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครบอกว่าอยากจะเพิ่มเล่มโพยเพิ่มผู้ส่งโพยใหม่ตรงนี้ได้ไหมก็มีปุ่มเพิ่มผู้ส่งโพยอำนวยความสะดวกให้อยู่ แต่ว่ามันจะไม่ได้ละเอียดเท่าตรงเมนูตรงข้อมูลผู้ส่งโพยด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือถ้าเราเพิ่มผู้ส่งโพยมาเนี่ยก็จะคีย์ได้เฉพาะชื่ออย่างเดียวนะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์กับอัตราการจ่ายรางวัลเนี่ยจะไม่สามารถกำหนดเฉพาะของคนนี้ได้นะคะ มันจะดึงอัตราการจ่ายรางวัลกับเปอร์เซ็นต์กลางที่เรากำหนดไว้ในข้อมูลของผู้ส่งโพยหลักนะคะ มามาเป็นค่าเริ่มต้นให้นะคะอ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นเล่มใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ดูยอดได้สะดวกนะคะอ่ะก็จะเลขรันเล่มก็จะรันให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เลือกชื่อผู้ส่งโพยได้เลย สามารถค้นหาได้นะคะ แล้วก็เลือกมานะคะ พอเลือกมาแล้วก็สังเกตดูว่าชื่อเนี่ยมันจะมาอยู่ในช่องชื่อผู้ส่งโพย เราก็สามารถกำหนดเลขที่อ้างอิงกับหมายเหตุได้ถ้ามีนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึก พอบันทึกเสร็จเนี่ยมันจะเข้ามาที่เล่มโพยนี้เลยนะคะ เนี่ยมันก็จะบอกว่าเล่มที่ยี่สิบเก้านะคะ ชื่อผู้ส่งโพยก็คือคุณแมวนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เริ่มคีย์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายวิธีการคีย์เลขลากบนกับลากล่างนะคะ อ่า เราไปดูที่ลากบนก่อน อ่า การคีย์ยอดรับประเภทลากบนนะคะ ลากบนเนี่ยพอเราคลิกไปที่ลากบน สังเกตดูว่าจะมีช่องประเภทลากหน้าบน สิบเก้า ประตูบนกับลากหลังบน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคือเลขประเภทความหมายอะไรนะคะ อ่ะ ก็มาดูที่วิธีการใช้งานได้นะคะ ตรงนี้ก็บอกว่า เลขประเภทกลุ่มลากบนเนี่ยเป็นฟังก์ชันนะคะ การสร้างชุดเลขสองตัวบนนั่นเองนะคะ โดยให้ใส่เบอร์ที่เป็นเลขตัวเดียวประกอบด้วยมีประเภทลากหน้าบน สิบเก้า ประตูบน แล้วก็ลากหลังบนนะคะ เวลาตรวจรางวัลเนี่ยก็ให้เทียบที่ตำแหน่งในเลขท้ายสองตัวบนของรางวัลที่หนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ อ่ะก็คือเลขตำแหน่ง อี เอฟ นั่นเองก็คือสองตัวบนนะคะ เลขท้ายสองตัวบน อี เอฟ นะคะ เวลาเราใช้ฟังก์ชันอ่าลากหน้าบน สิบเก้า ประตูบนกับลากหลังบนมันจะสร้างเลขนะคะ ที่เวลาเลขสองตัวบนนั่นเองก็คือ เมื่อเวลาจะถูกรางวัลก็ต่อเมื่อเลขสองตัวนั้นนะถูกกับตรงกับตำแหน่ง E กับ F นะคะ ทั้งตัวเลขแล้วก็ตำแหน่งนะคะ ก็คือเลขสองตัวบนนั่นเองล่ะค่ะอ่าเพียงแต่ว่าใช้ฟังก์ชันลากช่วยนะคะอ่าเรามาดูกันนะคะ เวลาเราคีย์เลขเนี่ยก็คือในที่ช่องเบอร์เนี่ยจะใส่เลขหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ แล้วระบบจะสร้างชุดเลขสองตัวที่ประกอบด้วยเลขในช่องเบอร์นะคะ แล้วแต่ว่าท่านเลือกเป็นประเภทอะไรนะคะ อ่าถ้าเราเลือกช่องลากหน้าบนเนี่ยก็คือฟังก์ชันที่ช่วยสร้างเลขชุดประเภทสองตัวบนที่ประกอบด้วยเลขในช่องเบอร์นะคะเป็นเลขแรกนะคะก็คือมีประกอบไปด้วยสองตัวใช่ไหมคะอ่าตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ท่านกรอกไว้ในช่องเบอร์นะคะก็คือเป็นเลขนั้นส่วน ตำแหน่งที่สองเนี่ยมันจะรันให้อัตโนมัติตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าอ่า สมมุติว่าตัวแรกท่านใส่เป็นหนึ่งใช่ไหมคะอ่าเวลาสร้างชุดเลขถ้าท่านกรอกไปที่ลากหน้าบนเนี่ยมันก็จะกลายเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านั่นเองนะคะก็คือรวมทั้งหมดสิบตัวนะคะไอ้ลากลากหน้าบนก็คือ ปักตำแหน่งแรกเอาไว้เป็นเลขที่ที่ท่านเลือกนะคะไว้ที่ช่องเบอร์เนี่ยแล้วตำแหน่งที่สองเนี่ย มันก็จะสร้างให้รันไปตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะคะ อ่ารวมกันเป็นสิบตัวนะคะ เวลาจะถูกรางวัลก็คือเลขทั้งสองตัวที่เกิดจากการสร้างนั้นนะคะต้องตรงกับตำแหน่ง เลขท้ายสองตัวบนก็คือ อี เอฟ ตรงนี้นะคะโอเค ต่อไปนะคะเลขสิบเก้าประตูบนนะคะคืออะไร เดี๋ยวก่อนที่เราจะดูเลขสิบเก้าประตูบนเราดู ช่องลากหลังบนกันก่อนนะคะอ่าเพราะว่ามันมันมันจะเข้าใจง่ายกว่า ช่องช่องลากหลังบนเนี่ยก็คือฟังก์ชันที่ช่วยสร้างเลขชุดประเภทสองตัวบนนะคะ ที่ประกอบไปเลขประกอบไปด้วยเลขศูนย์ถึงเก้าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะส่วนตำแหน่งที่สองเนี่ยมันจะเอามาจาก เลขที่ท่านระบุไว้ในช่องเบอร์นั่นเองก็คือเลขตำแหน่งแรกเนี่ยมันจะรันศูนย์ถึงเก้าให้ส่วนตำแหน่งหลังคือเลขที่ท่านระบุนะคะ อ่ารวมเป็นสิบตัวเช่นสมมุติว่าถ้าท่านกรอกเลขหนึ่งเข้าไปที่ช่องเบอร์แล้วท่านก็กรอกจำนวนเงินเข้าเข้าไปที่ช่องลากหลังบนเนี่ย อันหน้าก็จะสมมติหนึ่งใช่ไหมคะก็เป็นศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งนั่นเองนะคะก็คือมันจะ เอาเลขที่เราระบุไว้ตำแหน่งที่สองส่วนเลขศูนย์ถึงเก้าอ่ะมันจะเรียงไปนะคะประกอบกับเลขที่ท่านระบุนะคะเป็นสิบตัวด้วยกันนะคะ เวลาถูกรางวัลนะคะก็คือจะตรวจสอบจากเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะคะก็คือตำแหน่ง อี เอฟ นะคะก็คือก็คือเลขเลขท้ายสองตัวนั่นแหละค่ะก็เหมือนกับ เลขหน้าบนเลยเพียงแต่ว่าเวลาสร้างเลขชุดเนี่ยจะต่างกันนะคะ ก็คือถ้าลากหน้าบนเนี่ยก็คือให้ท่านกำหนดตำแหน่งที่หนึ่งถ้าลากหลังบนก็คือให้ท่านกำหนดตำแหน่งที่สองส่วนเลขที่รันเนี่ยจะเป็นศูนย์ถึงเก้านะคะอ่าต่อไปช่องสิบเก้าประตูบนนะคะก็คือฟังก์ชันที่ช่วยสร้างเลขชุดประเภทสองตัวบนที่ประกอบด้วยเลขในช่องเบอร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะบอกบอกง่ายๆก็คือว่าอย่างนี้นะคะก็คือเหมือนเอาลากหน้าบนที่ได้สิบตัวเนี่ยมาบวกกับลากหลังบนที่ได้สิบตัวนะคะแล้วหักตัวที่ซ้ำออกเหลือตัวเดียวมันก็เลยเป็นสิบเก้าประตูเพราะว่าถ้ามันถ้ามันสร้างลากหน้าบนเนี่ยได้สิบตัวใช่ไหมคะลากหลังบนก็ได้สิบ สิบตัวใช่ไหมคะแต่มันจะมีเลขที่ซ้ำกันอะตัวหนึ่งอ่าเราก็ลบเลขนั้นออกไป มันก็เลยได้สิบเก้าประตูก็คือยี่สิบลบหนึ่งนั่นเองนะคะอ่า เดี๋ยวไปลองคีย์กันดูแล้วก็เดี๋ยวจะรู้ว่าแบบเวลามันแสดงเลขเนี่ยมันจะแสดงเป็นเลขอะไรนะคะ อ่า เพราะว่ามันจะมีเหมือนกับถ้าเกิดเราลากหน้าบนหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น อ่า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็เกิดเป็นลาก ลากหลังบนหนึ่งนะคะ ก็เป็น มันก็จะเป็น อ่า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีเลขซ้ำกันก็คือหนึ่งหนึ่งใช่ไหม เราก็ลบออกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็นั่นก็คือได้สิบเก้าประตูนั่นเองนะคะ ก็เราก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไปที่ช่องเบอร์นะคะ นี่ก็คือความหมายของช่อง สิบเก้า ประตูบนนะคะ อ่ะ เรามาลองคีย์ตามตัวอย่างกันเลย จะได้เห็นภาพนะคะ ที่เมนูลากบนตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่เล่นเลขประเภทอะไรเนี่ย เราสามารถเอาเครื่องหมายถูกบนช่องประเภทนั้นออกได้ สมมุติเราบอกว่าเล่นเฉพาะลากหน้าบนนะคะ สิบเก้า ประตูบนไม่เล่น ลากหน้า ลากหลังบนไม่เล่นก็เอาช่องออกได้ เวลาคีย์ก็คีย์ช่องเดียวนะคะ หรือนะคะ ถ้าเกิดใครบอกว่า เออลูกค้าเนี่ยเล่นยอดเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเบอร์เนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ว่าแต่ว่าต้องการที่จะคีย์เฉพาะเบอร์ได้ไหม เราให้มันล็อกยอดไว้ก็ได้นะคะ ถ้าต้องการล็อกยอดก็ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องล็อกยอดนะคะ เรามาลองคีย์กันดู สมมุติว่าเราล็อกยอดนะคะ ทั้งสามประเภทเลย สมมุติว่า อ่า ลาก อ่า ลาก ลากหน้าบนนะคะ แล้วก็ สิบเก้า ประตูบนกับลากหลังบน อ่า สมมุติว่าเลขสองนะคะ ก็กดแท็บเปลี่ยนช่องไป สมมุติว่าลากหน้าบนหนึ่งร้อย สิบเก้า ประตูบนสองร้อย ลากหลังบนสามร้อย ก็คีย์อย่างนี้แล้วกด enter นะคะ เพื่อบันทึกนะคะ อ่า เวลาแสดงเนี่ยมันจะแสดงแค่นี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูรายงานเนี่ยก็คือมันจะมีเลขออกมาเยอะเลยนะคะ เราลองไปลองเปิดดูเล่นๆนะคะ ไปที่รายงานนะคะ เล่มที่ยี่สิบเก้า อ่า เห็นไหมคะ มันจะมีเลขสองตัวบนเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะ จากเลขสองเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ มันจะมีแบบถ้า ถ้าประเภทเลขอ่าลากหน้า มันก็จะปักสองไว้ข้างหน้าเห็นไหมคะ แล้วก็รันตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเก้าไปนะคะ ถ้าเป็น สิบเก้า ประตูเนี่ยมันก็จะเอา อันนี้สังเกตดูยอดหนึ่งร้อยเนี่ยจะเป็นลากหน้า ถ้าสองร้อยเนี่ยจะเป็นสิบเก้าประตู สิบเก้า ประตูก็คือมันจะเอาลากหน้ามาบวกกับลากหลังหักตัวที่ซ้ำออกนะคะ ก็คือลากหน้า ลากหน้าก็คือ อ่า อันนี้ลากหน้าลากหลังนะคะ ลากหน้าสองศูนย์นะคะ อันนี้ก็ปักไปนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง มันจะสลับเลขกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยอด อ่า สองร้อยนะคะ อ่า เราก็เปิดดู แต่ว่ายอดอ่าสองเลขของเลขสองสองเนี่ย มันก็จะ เป็นสองร้อยนะคะมันจะไม่ใช่ ไม่ใช่สี่ร้อยเพราะว่ามันไม่เบิ้ลนะคะมันหักเป็นสิบเก้าประตูนะคะอ่าต่อไปเรามาดูลากหลัง ลากหลังเห็นไหมคะมันจะปักตำแหน่งที่สองเป็นสองเอาไว้นะคะตำแหน่งหน้ารันตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะคะ อ่าเราก็ดูได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลากหน้ากับลากหลังเดี๋ยวเราลบอันนี้ออกก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ดูได้ง่ายนะคะ สมมุติว่าเวลาล็อกยอดเห็นไหมคะพอเราคีย์ไปเสร็จแล้วเนี่ยยอดที่เราล็อกมันจะยังอยู่เราก็สามารถคีย์เลขอื่นเข้าไปที่ช่องเบอร์แล้วกด enter ได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการเคลียร์ข้อมูลในช่องนะคะก็กดปุ่มยกเลิก นะคะ แล้วก็เอาปุ่มเอาต้องเอาช่องล็อกยอดออกก่อนนะคะแล้วก็กดปุ่มยกเลิกอ่ามันก็จะล้างข้อมูลให้นะคะ อ่าเรามาลองคีย์ ทีละประเภทกันนะคะ สมมุติว่าให้คีย์ อ่าเลขนะคะเอาตามตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะ ตัวอย่างนะคะลองคีย์เลขลากหน้าบนนะคะเบอร์สองนะคะจำนวนสามร้อยบาทนะคะ มันจะสร้าง เลขสองตัวบนจำนวนสิบตัวนะคะได้แก่สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าตัวละสามร้อยบาทนะคะอ่ะมาลองคีย์กันดูค่ะ สองนะคะ กดปุ่มแท็บนะคะเพื่อไปที่ช่องประเภทนะคะแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะคะ อันนี้สองตัวละสามร้อยบาทลากหน้านะคะกด enter บันทึกนะคะ เราไปดูรายงานกันค่ะ อ่าจะสังเกตเห็นว่ามันจะปักเลขสองไว้ข้างหน้าเป็นตำแหน่งที่หนึ่งแล้วข้างหลังเนี่ยก็คือจะรันตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะคะได้เป็นจำนวนสิบตัวนะคะยอดเงินนะคะตัวละสามร้อยบาทนี่ก็คือเลขสองตัวบนนั่นเองนะคะ เวลาเราคีย์เลขที่บรรทัดเดียวกันเนี่ยวันแล้ววันแล้วก็เวลาก็จะคือจะเป็นวันเวลาเดียวกันแล้วก็ลำดับการป้อนก็เป็นลำดับการป้อนเดียวกันนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเลขที่เกิดจากที่เราคีย์บรรทัดเดียวกันนะคะ เรามาคีย์ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้บอกว่าตัวอย่างการคีย์ยอดสิบเก้าประตูบนนะคะ เลขแปดจำนวนยี่สิบบาทนะคะ มันก็จะสร้างเลขสองตัวบนนะคะประกอบไปด้วย เลขที่ลากข้างหน้ากับลากข้างหลังและหักตัวซ้ำออกนะคะก็จะได้ เลขนะคะแปดศูนย์นะคะยี่สิบบาทศูนย์แปด ยี่สิบบาทนะคะแปดหนึ่ง ยี่สิบบาทหนึ่งแปด ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะคะ ตามนี้เลยนะคะตัวละยี่สิบบาทนะคะโดยนะคะ ประเภทเลขที่แปดแปดเนี่ยมันจะไม่เอามานะคะมันจะเอามาตัวเดียวนะคะเพราะมันจะมีเลขแปดแปดซ้ำสองครั้งถ้าเราลากหน้ากับลากหลังใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็มันจะเอาตัวแปดแปดมาตัวเดียวคือยี่สิบมันจะไม่เป็นสี่สิบนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่าเลขแปดกดปุ่มแท็บนะคะไปที่สิบเก้าประตูนะคะตัวละยี่สิบบาทนะคะกดปุ่ม enter บันทึก ด้านบนมันจะบอกอยู่แล้วว่ากดปุ่มแท็บเพื่อเปลี่ยนช่องนะคะแล้วก็กดปุ่ม enter เนี่ยเพื่อบันทึกไว้ที่บนตารางนะคะ ตรงนี้สามารถ scroll bar ดูย่อสรุปตรงท้ายได้นะคะว่าตอนนี้รวมแล้วแต่ละประเภทเนี่ยเป็นกี่บาทสองตัวบนตอนนี้รวมเป็น สามพันสามร้อยแปดสิบ บาทแล้วนะคะ อ่ะเรามาลองดู รายงานกันนะคะ อ่ะจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นลำดับที่สองที่เราคีย์ไปตะกี้ใช่ไหมคะมันก็จะมี ลากหน้าใช่ไหมคะลากหน้าแปดก็คือปักแปดไว้ข้างหน้าข้างหลัง รันศูนย์ถึง รันศูนย์ถึงเก้านะคะนี่คือปักแปดไว้ข้างหน้ารันศูนย์ถึงเก้านะคะ อ่า แปดแปดอันนี้แปดอยู่นี้แปดเก้าอยู่นี้แปดแปดอยู่ตรงนี้แปดแปดสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นยอดยี่สิบไม่ใช่ไม่ใช่สี่สิบนะคะไม่ซ้ำนะคะแล้วก็ เอาแปดไว้ข้างหลังรันศูนย์ถึงเก้า ไว้ข้างหน้านะคะ นั่นเองนะคะ แล้วก็ มันจะบอกวันเวลานะคะซึ่งเป็นวันเวลาของลำดับที่สองมันก็จะเป็นวันเวลาเดียวกันนะคะแล้วก็ผู้ที่คีย์ยอดเงินนะคะ อ่าตรงนี้มันก็จะได้ทั้งหมด สิบเก้าประตูนะคะลองนับดูลองนับดูได้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอ่าได้สิบเก้าประตูซึ่งเลขที่ซ้ำแปดแปดเนี่ยจะไม่จะไม่ซ้ำกันเป็น สี่สิบนะคะเอามาตัวเดียวคือยี่สิบนั่นเองนะคะสิบเก้าประตูนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวลองดู ประเภทลากหลังบนกันบ้างนะคะ ลากหลังบนนะคะก็คือกำหนดตัวตัวตำแหน่งที่สองส่วนข้างหน้าเนี่ยจะรันเลขศูนย์ถึงเก้านะคะ ลองลากหลังบนนะคะเบอร์หกนะคะ อ่ะเห็นไหมคะเลขข้างหน้ามันก็จะรัน ศูนย์ถึงเก้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะปักเลขหกเอาไว้เป็นตำแหน่งที่สองนะคะได้จำนวนทั้งหมด สิบตัวนะคะตัวละสามสิบบาทนะคะแล้วก็คีย์เข้าไปเลยค่ะเลขหกนะคะกดปุ่มแท็บไปที่ ลากหลังบนนะคะแล้วก็เราจะเล่นตัวละสามสิบบาท กดปุ่ม enter เพื่อบันทึกนะคะ อ่าสังเกตดูหกนะคะถ้าเป็นลากหลังบนเนี่ยมันจะไปอยู่ในชุด C นะคะลากหน้าบนอยู่ชุด A นะคะสิบเก้าประตูบนอยู่ชุด B นะคะลากหลังบนจะอยู่ชุด C เป็นเลขชุดพิเศษนะคะ อ่ะเราไปดูรายงานกันค่ะ เราไปดูตำแหน่งที่สามนะคะ ตำแหน่งที่สามมันก็จะเป็นลากหลังนะคะ ปักเลขข้างตำแหน่งที่สองไว้เห็นไหมคะ เป็นเลขหก ข้างหน้ารันเลขศูนย์ถึงเก้าจำนวนสิบตัวนะคะ ตัวละสามสิบบาทนะคะ ข้างหลังมันจะมีคำว่าเลขชุดก็คือเกิดจากการสร้างขึ้นมาจากลากหลังบนนั่นเองนะคะ อ่า ก็ได้จำนวนทั้งหมดสิบตัวนะคะ โอเค ก็คือสองตัวบนนะคะ ก็คือเลขของที่อยู่ในแถบลากบนก็คือสองตัวบนทั้งหมดนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเกิดจากฟังก์ชันที่สร้างขึ้นมาให้ให้สำหรับผู้ที่ชอบเล่นเลขที่สลับตำแหน่งแบบนี้นะคะ ก็คืออยากได้อยากเล่นเลขสองตัวบนน่ะ แต่ว่าอยากให้มีเลขหนึ่งตัวนี้อยู่ในเลขนั้นน่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูประเภทลากล่างกันบ้างนะคะ ลากล่างก็คลิกไปที่ปุ่มลากล่างนะคะ จะสังเกตเห็นว่าในช่องหัวข้อมันก็จะเปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นลากหน้าล่าง สิบเก้า ประตูล่าง ลากหลังล่างนะคะ อ่า ก็สามารถเอาช่องออกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ล็อกยอดได้เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาดูคำอธิบายกันค่ะ อ่า คีย์ยอดรับประเภทลากหน้าล่างนะคะ สิบเก้า ประตูล่างและลากหลังล่างนะคะ เป็นฟังก์ชัน อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่สร้างเลขชุดสองตัวนะคะ แต่เป็นสองตัวล่างนะคะ โดยให้ใส่เบอร์เลขตัวเดียวเข้าไปที่ช่องเบอร์นะคะ แล้วก็จะเกิดการสร้างนะคะ เมื่อเราใส่จำนวนเงินเข้าไปที่ช่องช่องลากหน้าล่าง สิบเก้า ประตูลากและล่างและลากหลังล่างนะคะ โดยเวลาตรวจรางวัลเนี่ยจะเทียบกับตำแหน่งเลขท้ายสองตัวล่างก็คือ จี เอช นะคะ จี เอช ก็คืออันนี้นะคะ เลขท้ายสองตัวนั่นเองนะคะ มันจะสร้างนะคะ เลขท้ายสองตัวล่างให้นะคะ โดยที่จะมีนะคะ ลากหน้าล่าง ลาก สิบเก้า ประตูล่าง แล้วก็ลากหลังล่างนะคะ โอเค เรามาดูแต่ละประเภทกันค่ะอ่ะ เรามาลองดูช่องลากหน้าล่างกันก่อน <coughs> นะคะ ช่องลากหน้าล่างก็คือฟังก์ชันที่ช่วยสร้างชุดประเภทสองตัวล่างที่ประกอบด้วยเลขที่อยู่ในช่องในในในช่องเบอร์นะคะ เป็นตำแหน่งแรกนะคะ ส่วนตำแหน่งที่สองเนี่ยจะเกิดจากการรันนะคะ เลขศูนย์ถึงเก้านะคะ รวมทั้งหมดนะคะ ได้สิบตัวด้วยกันนะคะ โดยให้ใส่จำนวนเงินนะคะ ที่รับยอดสิบตัวนั้นเนี่ยในช่องลากหน้าล่างนะคะ จะถูกรางวัลเมื่อเลขทั้งสองตัวที่สร้างขึ้นตรงกับเลขท้ายสองตัวล่างก็คือ จี เอช นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า เรามาดูกัน อันนี้จริงๆเดี๋ยวอธิบายไปไปทั้งอันสามอันเลยแล้วกันนะคะอ่าต่อไปช่องลากหลังล่างก็คือนะคะฟังก์ชันที่ช่วยสร้างเลขชุดประเภทสองตัวล่างนะคะที่ประกอบไปด้วยศูนย์ถึงเก้าเป็นตำแหน่งแรกนะคะส่วนตำแหน่งหลังจะได้จากช่องที่จะได้จากเลขที่ท่านระบุในช่องเบอร์นี้นะคะรวมทั้งหมดเป็นสิบตัวนะคะซึ่งจะถูกรางวัลเมื่อเลขทั้งสองตัวนั้นตรงกับเลขท้ายสองตัวก็คือ จี เอช อันนี้นะคะเลขท้ายสองตัวจะถูกรางวัลนะคะส่วนสิบเก้าประตูล่างนะคะก็คือนะคะเอาลากหน้าล่างมาบวกกับลากหลังล่างหักตัวที่ซ้ำออกนะคะก็จะได้สิบเก้าประตูนั่นเองซึ่งก็คือเลขท้ายสองตัวล่างนะคะ จี เอช เหมือนกันก็คือทั้งสามฟังก์ชันนี้มันจะสร้างเลขท้ายสองตัวทุกทุกอย่างเอ่อทุกทุกประเภทเนี่ยจะสร้างสร้างเลขท้ายสองตัวหมดเลยก็คือ จี เอช หมดเลยแล้วแต่ว่ามันจะสร้างแบบไหนนะคะถ้าช่องล่างหน้าล่างเนี่ยก็คือมันจะให้เรากำหนดตำแหน่งตัวแรกนะคะตัวหลังเนี่ยมันจะรันศูนย์ถึงเก้านะคะแต่ถ้าเป็นลากหลังล่างเนี่ยมันจะให้เรากำหนดตำแหน่งตัวที่สองก็คือตำแหน่งตัวที่ H เนี่ยนะคะแล้วตำแหน่งตัวที่ G เนี่ยมันจะรันศูนย์ถึงเก้านะคะรวมเป็นสิบประตูถ้าเป็นช่องสิบเก้าประตูล่างเนี่ยค่ะก็คือมันจะเอาตัวเลขที่เราระบุในช่องเบอร์เนี่ยมาเป็นมาสร้างเป็นลากหน้าล่างกับลากหลังล่างบวกกันหักตัวที่ซ้ำออกนะคะเช่นเราบอกว่าลากหน้าล่างหนึ่งนะคะลากหน้าล่างหนึ่งก็คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ลากหลังล่างเนี่ยมันก็จะปักตัวข้างหลังไว้เป็นหนึ่งสมมุติเราลากลากหลังล่างหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งใช่ไหมคะพอมันบวกกันเนี่ยตัวที่ซ้ำกันคือหนึ่ง หนึ่งมันจะเอาแค่เลขเดียวนะคะบวกกันมันได้ยี่สิบประตูหักเลขที่ซ้ำหนึ่ง หนึ่งออกก็เหลือสิบเก้าใช่ไหมคะอ่าแบบนั้นนั่นเองนะคะก็คือความหมายนะคะเรามาดูวิธีการคีย์เลขในแท็บลากล่างกันนะคะสมมุติว่าเราบอกว่าลากล่างนะคะเก้าเราคีย์ตามตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะลากหน้าล่างสองนะคะจำนวนสองร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะจะคีย์เวลาคีย์แล้วมันจะได้เลขตามนี้เลยนะคะเลขประตูละสามร้อยบาทเป็นประเภทสองตัวล่างนะคะอ่ามาคีย์กันเลยสองกดปุ่มแท็บนะคะไปที่ลากหน้าล่างอันนี้บอกว่าตัวละสามร้อยนะคะสามร้อยแล้วก็กดปุ่ม enter บันทึกค่ะสังเกตเห็นว่ามันนี้มันก็จะเป็นลำดับที่สี่นะคะเบอร์สองลากหน้าล่างเนี่ยมันจะเป็นชุดพิเศษชื่อลากล่างนะคะแล้วก็จำนวนเงินจะไปอยู่ในช่องชุด A ค่ะอ่าต่อไปเรามาดูรายงานกันนะคะ ดูดูลำดับที่สี่นะคะ เนื่องจากเราจะดูล่างหน้าล่างนะคะ อ่าเห็นไหมคะ มันก็จะปักตำแหน่งหน้าเป็นเลขสองเอาไว้ แล้วก็รันเลขหลังเป็นศูนย์ถึงเก้าให้ นะคะ เป็นเลขสองตัวล่างนั่นแหละค่ะนะคะ ตัวละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเรามาดู สิบเก้า ประตูล่างบ้าง สิบเก้า ประตูล่างก็คือลาก หน้าล่างบวกลากหลังล่างนะคะ หักตัวที่ซ้ำออก อ่ะสมมติว่า สิบเก้า ประตูล่างเลขแปดนะก็คีย์แปดนะคะ กดปุ่มแท็บ นะคะ จำนวน ยี่สิบ บาท สิบเก้า ประตูล่าง ยี่สิบ บาท แล้วกดปุ่ม enter บันทึกนะคะ อ่า ได้ตามนี้แล้ว ลากล่างจะไปอยู่ที่ชุด B นะคะ สิบเก้า ประตูล่าง อ่า ดูรายงานกันค่ะ เราจะดูลำดับที่ห้านะคะ อ่า สังเกตเห็นว่า มันจะ รันนะคะ ลาก หน้าของก็คือเลขเลขแปดปักไว้ข้างหน้า ศูนย์ถึงเก้า รันไปนะคะ เดี๋ยวแปด เก้า มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลข เลขแปดเนี่ยปักอยู่ข้างหลัง อ่า ปักอยู่ข้างหลังบ้างนะคะ ก็จะเป็นปักอย่างนี้ แล้วก็ศูนย์ถึงเก้าเรียงไปนะคะ ตัวละยี่สิบบาทได้ทั้งหมด อ่า สิบเก้า ประตู หักตัวที่ซ้ำออก ตัวที่ซ้ำก็คือแปด แปด เห็นไหมคะ มันจะมีตัวเดียวคือยี่สิบนะคะ อ่า วันและเวลาก็คือมันจะเป็นอันเดียวกันลำดับเดียวกัน เพราะว่ามันอยู่ในบรรทัดเดียวกันที่เราป้อนนะคะ อ่า ต่อไปเราไปดูประเภทลากหลังล่างกันบ้างนะคะ ลากหลังล่างก็คือมันจะปักตัวที่สองนะคะ ตำแหน่งที่สอง ตัว ตัวแรกเนี่ยมันจะรันศูนย์ถึงเก้านะคะ อ่า เรามาลองคีย์กัน ลากหลังล่างหกก็คีย์ไปนะคะ ใส่เบอร์หกลงไป กดแท็บไปที่ช่องลากหลังล่างนะคะ จำนวนเงินประตูละ สามสิบ บาท อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ สามสิบ ไป แล้วก็กดปุ่ม enter บันทึกนะคะ อ่า ไปดูลำดับที่หกกันค่ะ สังเกตเห็นว่าลำดับที่หกเนี่ยมันก็จะ ปักตัวหลังไว้เห็นไหมคะ ลาก ตะกี้มันลากหลังล่างใช่ไหมคะ ลากหลังล่างเนี่ยปักตัวหลังไว้ แล้วก็ข้างหน้ารันศูนย์ถึงเก้านะคะ เป็นประเภทสองตัวล่างนั่นแหละนะคะ ได้ทั้งหมดสิบประตูนะคะ จำนวนประตูละสาม สามสิบ บาทนะคะ โอเค คีย์ทุกช่องพร้อมกันก็ได้นะคะ ถ้าเกิดจำนวนเงินมันแตกต่างกัน นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็น่าจะเลือกเล่นประเภทใดประเภทหนึ่งในนี้นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ วิธีการคีย์ประเภทเลขลากบนกับลากล่างนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะคะ